สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ หลังจากที่แม่เพ็ญได้นำเสนอเนาะแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อหมอดูเลขเด็ดและก็เลขหลานสาวแม่เพ็ญลงให้ไปแล้วนะคะ แม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มาสรุปเอาโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยในช่องแม่น้องคำแพงมานะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการล่าช้าเสียเวลานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆคลิปด้วยเนาะค่ะ หลังจากที่นำเสนอรัฐบาลไทยครบจบหมดทุกสำนักทั้งทุกอาจารย์แล้วเนาะแม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยรวมของแต่ละสำนัก แต่ละอาจารย์มาลงให้เป็นคลิปต่อไปนะคะอ่ะแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งค่ะ ของอ่าแอดมารวยนะคะ รัฐบาลไทยค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นว่าให้มาห้าเจ็ดหกเม็ดเดียวนะคะ ตัดเล่นด้วยเนาะตัดเล่นด้วยก็จะประมาณว่าตัดเล่นด้วยก็จะมีเจ็ดหกเจ็ดห้าห้าหกกันที่แปดเก้ากับเจ็ดเก้านะคะเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมารวยงวดนี้ค่ะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกแปดนะคะ ส่วนงวดที่แล้วแอดมารวยให้วิ่งรูดห้ากับหก หกมาลางนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะงวดนี้บ่ได้ให้ตัววิ่งตัวรูดมากค่ะ จับคู่มาให้เลยค่ะ มีชุดสามตัวบนเม็ดเดียวห้าเจ็ดหกแล้วก็ชุดสองตัวก็จะมีเจ็ดหกเจ็ดห้าเน้นที่เจ็ดหกกับเจ็ดห้ากันห้าหกแปดเก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ของแอดมารวยค่ะนี่ค่ะ ส่วนเลขหลานสาวแม่น้องคำแพงก็งวดนี้ให้มาแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนาะแล้วก็กันที่แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็แปดศูนย์เนาะเมื่อกี้เพิ่นฝากมาอีกตัวนี้ค่ะ เพิ่นฝากมาตัวนี้ แล้วก็มีสี่หนึ่งกับหกหนึ่งด้วยเนาะแกฝากมาอีกเพิ่มเติมนะคะ แกฝากชุดนี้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 หกคู่นะคะ แล้วก็มีเบิ้ลด้วยเนาะค่ะหกหกกับเก้าเก้านี่ค่ะผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นส่งมาให้ตัวเน้นเลยนะคะสามคู่นี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดอันนี้เพิ่นเอากันไว้นะคะ เพราะว่าเป็นเลขที่เพิ่นฝันนะคะ เพิ่นฝันได้นะคะ เพิ่นก็เอามาเบิ่งนั่นเนาะบ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขหยังนะคะ อยู่ที่ดวงเด้อค่ะเนาะแม่เพ็ญก็ว่าบ่ได้เนาะว่าจะเลขจะเข้าหรือจะหลุดเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากแม่เพ็ญซื้อมาสามงวดก็ถูกทั้งสามงวดนะคะ งวดนี้ก็รอลุ้นกันใหม่เนาะเมื่อกี้เพิ่นให้มาแค่สามคู่ฝากซื้อแค่สามคู่ ชุดที่สองมาฝากมามีแปดห้ามีสี่หนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หกหกเก้าเก้านะคะ บินที่สองที่แกฝากมาเมื่อกี้นะคะ เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ได้กันหรือยังไปต่อนะคะเพราะว่ายังมีหลายอาจารย์หลายสำนักเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายรูปลงในกลุ่มให้เติม อ่ะของหมอดูเลขเด็ดโค้งสุดท้ายบนวิ่งสองจับคู่เก้าสองหนึ่งสองเน้นที่หนึ่งสองเนาะชุดสามตัวบนมีศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์เก้าสองเน้นที่ศูนย์หนึ่งสองส่วนล่างค่ะล่างวิ่งแปดค่ะแปดหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ก็กลับด้วยเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ล่างกันบนบนกันล่างด้วยเด้อเนาะค่ะเดี๋ยวจะว่าบ่บอกอีกค่ะ เพิ่นว่างวดนี้คือสิมาล่างเนาะ กะบ่แน่เฮาก็กันไว้นะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญบ่อยากให้เสียใจเนาะ ส่วนหลวงพ่อสระแก้วนะคะพ่อหลวงพ่อให้มาหนึ่งสองแปดนะคะเด่นล่างค่ะหลักหลักสิบนะคะเพิ่นให้มาเนาะแต่เฮาก็กำไว้กลับไว้เด้อเด้อเนาะ ก็จะเด่นสองกับแปดนะคะงวดนี้ตัวประกบก็จะมีหนึ่งกับห้าเนาะถ้ามีหนึ่งกับห้าเราก็จะจับเป็นสองหลักสิบก็จะสองหนึ่งกับสองห้าแล้วก็แปดหนึ่งกับแปดห้านั่นเองเนาะ นี่ค่ะอย่าลืมเด่นที่สองกับแปดนะคะก็คือสองแปดแปดสองนะคะล่างเด่นล่างเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของหลวงพ่อสระแก้วแล้วก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ เพิ่นว่าพิจารณาเอาเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นว่าบ่ต้องลงคลิปให้หลวงพ่อเด้อว่าซั่นเอาไปเบิ่งก่อนลูกว่าซั่น แม่เพ็ญก็อยากมี เอฟ ซี ขอมาเนาะแม่เพ็ญก็เอามาลงให้แม่เพ็ญบ่ได้แพงตัวเลขนะคะก็ถูกบ่ถูกก็ทุกอย่างเป็นแนวทางเด้อจ้ะเนาะอย่าว่ากันเนาะค่ะ ทุกเซียนทุกอาจารย์ก็อยากให้เลขเข้าเบิดนั่นแหละเนาะ อ่ะตามนี้ค่ะ ถ้ามาต่อที่ของคนพารวยนะคะสำหรับ รัฐบาลไทยของคนพารวยงวดนี้วิ่งลูด เก้าบนเม็ดเดียวนะคะ ชุดบนเน้นที่นี่ค่ะชุดบนให้เน้นที่ ตัวนี้เม็ดเดียวนะคะ เอฟ ซี เล่นตัวนี้เม็ดเดียวหกเก้าสามนี่ค่ะ หกเก้าสามแล้วก็เน้นที่เก้าสามเม็ดเดียวนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมไปตัดเล่นด้วยนะคะหกเก้าสามเนาะไปตัดเล่นด้วยค่ะ บนให้เน้นที่เก้าสามเม็ดเดียวนะคะเน้นบนเล่นบนอย่างเดียวนะคะ เน้นที่หกเก้าสามเม็ดเดียวชุดสามตัวบนชุดสองตัวเน้นที่เก้าสามเม็ดเดียวนะคะเพิ่นให้มาค่ะ อ่ะส่วนล่างค่ะล่างวิ่งสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่นะคะก็จะเน้นที่แปดสี่กับเจ็ดสี่ค่ะ อันนี้จะเป็นของคนพารวยงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะบนฟันธงเม็ดเดียวหกเก้าสาม แล้วก็เก้าสามเม็ดเดียวนะคะชุดสองตัวบน ส่วนชุดเต็มก็จะมีเก้าห้ามีหกเก้าห้าเก้าห้าเก้าสี่และเก้าศูนย์นะคะ ส่วนของคนพารวยค่ะคนพารวยงวดนี้โค้งสุดท้ายนี่ค่ะ เอออันเดียวกันนี่แหละเนาะลืมให้เบิงแม่เพ็ญกับเบ้าหลายว่าสัน นี่ค่ะ อันนี้แม่เพ็ญตัดเล่นให้ก็คือหกเก้าอย่าลืมอย่าทิ้งนะคะ เอฟ ซี หกเก้านี่ค่ะเสียดายเนาะหกสามเท่ากับบเล่นแล้วเนาะเพราะว่ามันออกสองงวดติดต่อกันแล้วนะคะ เล่นแค่สองคู่นี่ค่ะบนตัดเล่นด้วยนะคะ ได้หรือยังไปต่อนะคะ ส่วนของอาจารย์สวัย ของอาจารย์สวัยนะคะอันนี้ชุดเด่น บนล่างนะคะเลขสามตัวมีหกเจ็ดแปดเนาะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็มีหกเจ็ดแปดนะติดหกเจ็ดแปดค่ะจับคู่ชุดแรกให้มาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดเนาะ ก็ชุดกันมีศูนย์เจ็ดห้าแปดและเก้าแปด ส่วนโค้งสุดท้ายอาจารย์สวัยให้มาสามกับสี่เนาะก็จับคู่ที่สามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้กันแล้วไปต่อเนาะ อ่ะมาเบิ่งของหลวงตาค่ะหลวงตาให้มางวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะบ่เขางวดนี้ให้มาเก้าเม็ดเดียวจับคู่เก้าเจ็ดกับเก้าแปดนะคะ ส่วนงวด ที่ผ่านมาเนาะของเขาฝากมามี เอฟ ซี ถามมาหลายว่ารัฐบาลไทยของเขาฝากมาแม่เพ็ญลงคลิปให้ไปหลายวันแล้วเนาะแม่เพ็ญกระทวนขึ้นให้อยู่หลายๆคลิปค่ะ นี่ค่ะงวดนี้ให้ศูนย์กับหนึ่งจับคู่ชุดสามตัวบนหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสามชุดสองตัวมีศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสามค่ะเนาะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ หลวงตาเก้าเม็ดเดียวนะคะ ได้แล้วก็พาไปต่อเด้อจ้ะเนาะ ตาปากน้ำโพและเขาอ่า นี่ค่ะของตาปากน้ำโพเนาะ สามกับหกค่ะจับคู่ชุดสามตัวบนหกสามห้าสามหกแปดชุดสองตัวมีสามห้าหกห้าสามแปดกับหกแปดนะคะอันนี้เป็นของตาปากน้ำโพเนาะ ไปต่อนะคะ อันนี้เป็นชุดมาครบล่าง เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อน มาชุดเต็มบนล่าง ของแอดอ้อยพารวย เอาอันนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเขาเพิ่นให้มาหลายชุดแห้งค่ะ ก็ต้องได้เบิ่งให้ละเอียดนะคะ เอฟ ซี อ่ะ อันนี้ชุดเต็มบนล่างเนาะ ของแอดอ้อยพารวยค่ะ ให้มาศูนย์หกเก้า ชุดเต็มบนล่างมี สองศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ สองสาม ห้าสาม เก้าสาม สองหก ห้าหก เก้าหก เนาะ ชุดสามตัวบนมี สองห้าศูนย์ สี่ห้าสาม เก้าหกห้า แล้วก็เก้าสองห้านั่นเองค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มเนาะ มาครบล่างวิ่งรูดเด่นล่างเด่นแปดรองหนึ่ง ส่วนตัวเลขมาครบล่างก็จะมีแปดหกศูนย์หนึ่งสามห้าเนาะ จับคู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามหกสองหกหนึ่งหกสี่ เน้นที่แปดศูนย์แปดหนึ่งกับแปดสามนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นล่างเนาะ ส่วนมาครบบนเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้โค้งสุดท้ายอันที่ว่าเพิ่นฟันธงโค้งสุดท้ายล่างเนาะ แคปหน้าจอเอาชุดล่างไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ชุดครบล่างนะคะ มาชุดเต็มล่างสั้นๆเนาะ เว้าไปเว้าง่ายๆนี่ค่ะ บนเม็ดเดียวห้าสี่ศูนย์ อ่า ก็ตัดเล่นมีสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่ ล่างให้มาแปดสามแปดหนึ่งแปดศูนย์ เน้นที่แปดสามนะคะ ก็จะเน้นตัวเดิมเนาะ มีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามนี่ค่ะ เน้นตัวเดิมเนาะสำหรับล่างค่ะ อันนี้ชุดเต็มบนนะคะ มาครบบนก็จะมีวิ่งบนมีเด่นที่ศูนย์สี่เก้าเนาะ ครบบนมีสี่ห้าสามสองเก้าศูนย์ จับคู่สี่ศูนย์สี่สองสี่สามห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเนาะ ก็จะเน้นวงกลมที่สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่สามเก้าสี่เก้าห้า ชุดสามตัวบนเน้นที่ห้าสี่ศูนย์สามเก้าสี่สี่สี่ศูนย์แล้วก็สามเก้าห้าลองมาสามหกสี่แล้วก็ห้าเก้าสี่เนาะ ส่วนเน้นบนงวดนี้ห้าสี่ศูนย์เม็ดเดียวเนาะ ห้าสี่ศูนย์เม็ดเดียวจับคู่สี่ศูนย์ห้าศูนย์และก็ห้าสี่นะคะ อันนี้เป็นชุดคัดเน้นนะคะ ส่วนเลขทูบนะคะ เลขทูบของแอดอ้อยพารวยงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วแตกสามตัวโต๊ด งวดนี้จุดได้สามหกสี่นะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยสามเก้าสี่ เอาไม่ใช่ อย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่ออกจากทูบมาอีหลีก็คือสามหกสี่นะคะ ก็จะเน้นที่ไปหกสี่เก้าสามสี่สามนั่นเองค่ะเนาะ อันนี้ของแอดอ้อยพารวยไปแล้วเนาะส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์บน วิ่งแปดตัวเดียวหกแปดหนึ่งเม็ดเดียวค่ะแปดหนึ่งหกหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งหกนะคะเน้นที่แปดหนึ่งเด้อค่ะบนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะส่วนล่างค่ะวิ่งศูนย์ตัวเดียวศูนย์หกกับศูนย์แปดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะงวดที่แล้วเห็นปะค่ะ ของเพิ่นไหมาลางขึ้นบนเนาะ เจ็ดแปด ขึ้นบนแปดเจ็ดนั่นเองค่ะ ส่วนบนบอกเขาเนาะ นี่แหละแม่เพ่นว่าเลขน้อยๆคู่กับกันบนกันล่างไว้จังซี่ล่ะเด้อจ้ะ ส่วนของแม่น้องคำแพงนะคะของแม่เพนจะชอบสี่สามมากมากเลยงวดนี้เนาะ ก็จะมีสี่สอง สี่ศูนย์ สี่หกแล้วก็สามศูนย์นะคะสามศูนย์เป็นยอดผ้าป่านะคะ ก็เน้นไปเลยค่ะ สี่หกตรงกับเลขฝันพิพหัสนะคะ เอฟ ซี ก็ตรงกันอยู่หลายอยู่เนาะค่ะสี่หกหกสี่ซื้อได้บ่บุงวดนี้ อันบ่ แคปหน้าจอให้แน่ค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แล้วก็ของแม่น้องคำแพงเนาะบ่ตรงกันเลยค่ะ ตรงแค่ศูนย์หกของพี่พหัสเนาะแม่เพิ่งซื้อไว้อยู่ค่ะ เป็นเลขพี่พหัสค่ะ อ่ะได้กันแล้วไปต่อนะคะ ของพ่อเกลียงนะคะโค้งสุดท้ายเนาะพ่อก็ให้มาค่ะนี่ค่ะอันนี้ชุดเต็ม รัฐบาลเนาะ ล่างนะคะอันนี้ชุดเต็มล่างพ่อให้วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งนะคะหลักสิบมีสองสามสี่หลักหน่วยมีศูนย์กับหนึ่ง พ่อจับคู่มีสองศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่ง สามศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ พ่อเน้นที่สามศูนย์กับสามหนึ่งนะคะอันชุดแรกชุดเต็มนะคะ ส่วน โค้งสุดท้ายพ่อให้มาสามศูนย์กับหนึ่งสี่เด้อค่ะเนาะสามศูนย์กับหนึ่งสี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มล่างแล้วก็อันนี้ชุดคัดเน้นโค้งสุดท้ายนะคะล่างสามศูนย์กับหนึ่งสี่ มาเบิ่งบนกันค่ะ ส่วนบนนะคะบนของพ่อเกลียงรัฐบาลไทยเด่นเก้าวิ่งลูดบนละเออบนเด่นเก้ารองสี่หลักร้อยมีเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามเน้นที่หนึ่งกับสองเนาะหลักสิบมีสามสี่ห้า หลักหน่วยมีเออหลักสิบมีสามสี่ห้าแล้วก็จะเน้นที่สามกับสี่หลักหน่วยมีเก้าแปดเก้าเจ็ดเน้นที่เก้านะคะเพิ่นก็จะจับคู่ที่สามเก้ากับสี่เก้านะคะเน้นเน้นที่สามเก้ากับสี่เก้า ส่วนชุดกันก็จะมีสี่เจ็ด สี่แปด ห้าเก้า ชุดสามตัวบนเน้นที่สองสามเก้าแล้วก็สองสี่เก้า ลองมาก็จะหนึ่งสามเก้ากับหนึ่งสี่เก้านะคะ อันนี้เป็นชุดสรุปบนก็จะให้มาเน้นที่สามเก้าสี่เก้าห้าแปดเท่านั้นเนาะ อ่ะ ครบจบทุกสำนักเลยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยวันนี้เนาะ ฝากเข้าไปสั่งได้ตามไทยตามลาวที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันยกช่องค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผู้ใดที่รอคอยแนวทางฮานอยก็เดี๋ยวแม่เพ็ญลงคลิปให้เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ